ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังข่าวประจำวัน จังหวัดตรังตรวจตราการจำหน่ายชุดสังฆทานชุดไทยธรรมในช่วงวันวิสาขบูชา พร้อมคุมเข้มการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดตรังได้บูรณาการร่วมกันในการลงพื้นที่ตรวจการจำหน่ายชุดสังฆทานชุดไทยธรรมในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เพื่อป้องปรามไม่ให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาจำหน่ายโดยไม่มีเหตุอันควรพร้อมทั้งกำชับให้ผู้ค้าปิดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจนเพื่อความเป็นธรรมแก่ประชาชนทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับจังหวัดได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดดำเนินการให้ปฏิบัติตามกฎหมายห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดโดยในวันวิสาขบูชาจัดเป็น1ใน4วันของวันพระใหญ่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 ประกอบด้วยวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษามีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมาจึงขอให้ประชาชนและเยาวชนคนไทยใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังด้วยการงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดในวันพระใหญ่และใช้โอกาสนี้เข้าวัดทำบุญเพื่อสร้างกุศล